ตำบักหุ่งนำกันพุ่นนี่
ว่าพื้นมีน่ะมี แต่ว่ามันบ่มี
สุแนวล่ะ
ปัจจัย สิเหมาไปมาล่ะ
มื้อนี้กินข้าวกับเห็ดรวมเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน โอ้มื้อนี้ตอนหลายกว่าเด้อเมื่อวานนี้ไปเน้นบักบวบแต่ว่าก็แซ่บคนละแบบเด้อล่ะเนาะ บักบวบก็แซ่บไปเนาะเธอเนาะ ข้าวเช้าเด้อนี่พี่น้องควบเลย ควบเลยเพราะว่าไปนั่งกินโอเลี้ยงอยู่ร้านค้า แล้วก็ว่ากินข้าวแล้วบัดทีนี้เมื่อยก็เลยเผลอหลับ
เขาว่าผูกคอตายซะ
ว้าย ว่าเป็นตาย้าน
อยู่ดอนเลย ป่าช้าเก่าวัด หยัง ป่าช้าเก่าวัดบ้านโนนเมืองตำบลนาเมือง
ว้าย
อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
นาเมืองนี่เด้ บ้านนาเมืองนี่เด้ตำบลนาเมือง
พบเห็น เช้าไปหาเห็ดป่าช้าจึงได้กลิ่นคล้ายกลิ่นเน่าว้าย
ว้าย
จะจากไหนหาเขาไปฟ้องกัน
ไปหาเห็ดพ่อเฮ็ดจั่งใดพี่น้องผู้ขาให้ไปหาแต่เห็ดเบิ่งเขาออกข่าว
พบเป็นเพศชายไม่ทราบชื่อนามสกุลกางเกงขาสั้น 3ส่วน
ไม่ใช่เขาเอาไปทิ้งเหรอเซอ
มีรอยสักที่หัวไหล่ข้างซ้ายสภาพบวมดำน่าจะเสียชีวิตหรือยังสอยหวนหน่วยกู้ชีพจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เวร
เขาเอาไปทิม ว้าย
สองมือแล้ว
ตะนายแท้ เอาพัดลมบ่เลย
ไรยุ่งเอ้ยไรแมงวันเหรอมันสิอยู่บ่
กิ
โอ้อยู่ทางป่าปานน้ำเมือง
นข้าวมันจะได้แซ่บๆ
ทางป่าปานน้ำเมือง
กินข้าวกับแกงเห็ด
โอ้ ย
ใส่ใบ
แต่แม่นั่น บ่อยากให้เขาไปหาเห็ดแล้วไปผูกคอตาย
ผักติ้ว แล้วก็ ผักไส้เด้อพี่น้องนี่มานี่ผักไส้เด้อนี่นี่เห็นบ่นี่ ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อ แต่ว่าเราตำแซ่บว่ะ เนาะ
ก็จะมาบ่อย
เพิ่นเฮ็ดแซ่บ
ก็จะมาว่า
ๆวิดีโออยู่
เออ
โอเคขอเจอกัน
อย่างเธอ อย่างเธอเสียใจ มันก็ฉันก็ไปแบ่งเรา นี่ให้แล้วอันนึง
เนี่ย
ผ่า
โมบะ
ผ่าแก้มันนึง แล้วสิไปหยิบเอามาอีก เดี๋ยวไป สิไปเดี๋ยววันจันทร์สิไปซื้อยางไว้ แต่ว่าห้าม
เนี่ย ผักบุ้งไหม อ่อนดีดีเพิ่งจะแซ่บจะแซ่บพี่น้องมั้ง
ถามหลานแล้วว่ามันมีหม้อง ตลาดเขาสิเฮ็ดส่งบ่
น้องก็สิคุยตำบักหุ่งให้เบิ่งเด้อ ตำบักหุ่งเฮิมพร้อมตัวนี่ ฝานต้นน้อยๆจังซี่ล่ะฉันมัก ฉันบ่มักที่เขาเอานั่นอันนั้นยำแหมฉันบ่มักขูดๆอ่ะ เสียงเพลงเสียงเพลงเสียงเพลง นี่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 พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง ขอเวลาจัก5 นาทีเนาะตำบักหุ่ง ผักใส่ก็ยังแซ่บคิดเบิ่งตำบักหุ่งก็แซ่บ <laughs> เช้าเป็นสวยสวยเป็นเช้าแต่ว่านางตำนัวดีมากๆเลยอ่ะอร่อยมาก
ถ้ามารบกวนบ่เนี่ย
ตำได้นัวมาก
แต่ว่านอนหลับโอ้ลืมสิบอก
เออหลับเฉยๆเขาไปเลยเดี๋ยวเขาก็ลุก
บอกว่า
ก็ลุกว่าสิมาเฮ็ดแนวกินข้าวแหละฉันเผลอหลับ คือว่าหมายน่ะว่าสิเอาเห็ดออกมาล้างนั่นแหละ ถ่ายวิดีโอแล้วหลง
บ่เบิ่งนาฬิกาอยู่บ้าน
วูบลงหลับเอ้า
บ้านแก้มไปเบิ่งกันนะเพิ่นไปทางใดมาทางใดยังว่าโทรถาม
ตำบักหุ่งแบบแซ่บเลยเธอ เออวันหลังไปซื้อนี่แหละอร่อยมาก เนาะ แกงเห็ดก็เข้ากันเลยบัดนี้กับอันผักติ้ว ต้องผักอีตู่ ซ้ำสิกินนี่ได้กินอยู่ดอกมื้อละแกงละหยังไปใครกว่าไปซื้อเขาซื้อเขาก็แพง แต่ว่ามันแซ่บเด้อแม่ใหญ่คำก็เว้าคือเฮา ข้อยก็มักไปหาเอาเองเพิ่นว่า ข้อยก็มักซื้อเขาเด้เพิ่นว่ามันหาเองมันคือแซ่บจ้ะมันเมื่อยนะ <laughs> มันก็แซ่บจ้ะมันเมื่อยยายว่าซั่นเพิ่นก็หัวเลยบัดนี้ กับไข่ต้มเนาะเข้ากันเลย ใส่มะเขือด้วย แล้วตำบักหุ่งด้วย ย่างเห็ดใส่ผักติ้ว ใส่ผักไส้แต่ว่าข้าวเหนียวนี่วิธีหุงเด้อพี่น้อง หุงเอาเพราะว่า เฮ้ยมาโทษเบิ่งผักปีกล้วยฉันตกอีกเด้อเบิ่ง พูดน่ะ
เออ
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งปีกล้วย
มันซุ่ม
ฉันปลูกใส่น้ำไง
โอ้ยก็ไปย่าง
ดูปีกล้วยพี่น้องดูดูดู
ใกล้ๆเนี่ย เพิ่นเห็นบ่ล่ะ
เออเห็นแล้วน้องขยายก่อน พูดน่ะปีบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งปีกล้วยกับตำบักหุ่งอันนี้ก็คือ แกงเห็ด พูดน่ะเฮ้ยแซ่บคักปานหยัง มามามากินด้วยกันค่ะแซ่บๆ